แต่ว่าย้อนหลังเฉยๆนะคำสั่งมาปลายเดือน <laughs> มาฉลองคณบดีตอนปีใหม่พอดี661 ปีผ่านไป แล้วก็มา6 6 6 6 7 ปีนี้นะครับ ก็จะได้ อนุมัติปริญญาในช่วงนี้นะ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาเดี๋ยวเผื่อมีภาระอื่นเนี่ยก็คือว่า ตอนนี้ในก่อนที่จะบรรยายอื่นว่า มันมีช่วงระยะเวลาที่เราจะต้อง ขออนุมัติจบปริญญาเพื่อทันรับปริญญาวันที่ 7 ที่ 8 ธันวาคมนี้ การสอบวิทยานิพนธ์ทั้งหลายทั้งปวง เร็วที่สุดอยากให้สำเร็จภายในเดือนนี้ ช้าที่สุด วันที่ 5 เดือนกันยา <laughs> ครูบาอาจารย์ฟังไว้เนาะวันที่ 5 เดือนกันยา เพราะว่าหลังจากวันที่ 5 ท่านมีเวลาแก้ไข 1 สัปดาห์ ท่านก็จะต้องส่งให้บัณฑิตวิไลได้ตรวจสอบเนื้อหาเอกสารอะไรทั้งหลายทั้งปวงการเผยแพร่รับรองอะไรทั้งหลายเนี่ย1 อาทิตย์หลังจากวันที่ 5 กันยาเนี่ย ส่งให้บัณฑิตวิไลระหว่างวันที่ 10 ถึงวันที่ ไม่เกิน 15 ไม่เกิน 15 กันยา บัณฑิตวิไลก็จะทำการตรวจโดยท่านอาจารย์พรชัย ท่านอาจารย์ รองคณบดีท่านอาจารย์ประพันธ์รองศาสตราจารย์ดรประพันธ์สุภสรคณะกรรมการก็จะกลั่นกรองตั้งแต่วันที่ 11 12 13 14 15 กันยาเนี่ย ก่อนที่จะเสนอให้บัณฑิตวิไล ขอความเห็นชอบอนุมัติจากคณะกรรมการบัณฑิตวิไล วันที่ 20 กันยา วันที่ 20 กันยา deadline สุดๆเลยนะครับอาจารย์วันที่ 10 กันยาเนี่ยส่งให้พวกผมเนี่ยแล้ว วันที่ 20 กว่าๆกันยาเนี่ยเอกสารอะไรพร้อมเนี่ย ก็จะส่งให้คณะกรรมการกลั่นกรองของสภาวิชาการ ประมาณ26 27อะไรประมาณนี้ แล้วก็จะเริ่มเข้าประชุมเพื่อเสนออนุมัติต่อสภาวิชาการต้นเดือนตุลา มีเวลาน้อยนะครับต้นเดือนตุลา เนี่ยท่านนิสิตที่จะจบเนี่ยก็วาง deadline ตามนี้เลยเนี่ย แล้ว พอจากต้นเดือนตุลาสภาวิชาการอนุมัติเผื่อมีแก้ไขปรับปรุงก็จะเข้าสภามหาวิทยาลัยสูงสุดละสภามหาวิทยาลัยก็จะอนุมัติปริญญาของท่านทั้งหลาย ในเดือน ปลายเดือนตุลา และเมื่อถึงเดือนตุลาเสร็จเรียบร้อยเดือนพฤศจิกาเนี่ยไม่มีการขออนุมัติใดๆทั้งสิ้นอีกเพราะว่า เดือนพฤศจิกาจะเป็นเรื่องของสำนักทะเบียนที่จะขึ้นทะเบียนเป็นบัณฑิตเป็นมหาบัณฑิตเป็นดุษฎีบัณฑิตเป็นด็อกเตอร์ของท่านทั้งหลาย และก็ ทำปริญญาบัตรเนาะทำสรุปทรานสคริปต์สรุปปริญญาบัตร ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับ ให้เรียบร้อยเลย ภายในเดือนพฤศจิกา ครับพวกผมก็ต้องมานั่งหน้าเซ็นหน้าปริญญาบัตรให้ท่านทั้งหลายอีกนะให้ท่านนิสิตรวมทั้งครูบาอาจารย์ทั้งหลายอีก ก็ให้เสร็จภายในต้นเดือนธันวาและ เดือนธันวาวันที่7ที่8ทุกท่านก็มาซ้อมและเข้ารับประทาน ปริญญาบัตรเราใช้คำว่าประธานเนาะคือว่าเจ้าพระคุณสมเด็จสังฆราชมาเป็นองค์ประธานปริญญาบัตร เราใช้พิธีประสาทปริญญาบัตร ก็เป็นอันสำเร็จเสร็จสิ้นการศึกษาของท่านทั้งหลายที่สำเร็จการศึกษาในปีนี้เพราะฉะนั้นมีเวลาอีก1สัปดาห์ ไม่เกินจากนี้นะทั้งอัพระบบทั้ง ก็กรอกข้อมูลทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยครับ <laughs> ที่จะขึ้นมาแล้วเพื่อว่าขออนุมัติปริญญาบัตรของท่านทั้งหลายเนี่ยเพราะฉะนั้นก็มีเวลา เหลือน้อยแต่ด้วยส่วนใหญ่นะตอนนี้ 80% ที่ขออนุมัติมาเรียบร้อยที่สอบโครงร่างผ่านไม่ใช่ที่สอบป้องกันดุษฎีบัณฑิตผ่านสอบมหาบัณฑิตผ่าน เอกสารครบทุกอย่างเช่น มี วิจารณ์บทวิจารณ์หนังสือแล้วมีสอบสาระนิพนธ์แล้วอะไรนะครับมีการเผยแพร่ไป บทความวิจัยซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิทยานิพนธ์ไปแล้ว ก็80%ละเหลืออีก20%เนี่ยช่วงนี้ที่ว่าช่วงอุตลุดนะที่วัดผมนี่ทางถ้าไปที่บัณฑิตวิไลก็ โอ้เซ็นเอกสารทุกวันนะครับวันละเป็นกองกองนะครับ <laughs> ถ้าได้เข้านะครับแต่ว่าถ้าบางท่านที่สะดวกมาที่วัดก็จะมาพบตอนค่ำๆเพราะว่าอย่างเช่น สุพรรณบุรี นครปฐมเนี่ยเวลาไปวังน้อยก็ไกลก็จะแวะมาที่วัดผมที่ วัดสุทธิวรามที่กรุงเทพนะตอนเย็นๆค่ำๆทุ่ม 2 ทุ่มเนี่ยวัดผม บางที3 ทุ่มยังไม่ได้ปิดประตูนะ <laughs> เพราะว่ายังมานิสิตอยู่เพราะฉะนั้นก็อันนี้ไทม์ไลน์ของท่านทั้งหลายเพราะฉะนั้นท่านที่จะสำเร็จการศึกษาปีนี้เนาะ ขอให้สอบ หรือทั้งขอให้กรอกข้อมูลทั้งหมด ภายในวันที่5กันยา สอบและข้อมูลทั้งหมดภายในวันที่5กันยาแล้วก็ ส่งข้อมูลทั้งหมดเลขาบัณฑิตทั้งหลายศูนย์บัณฑิตทั้งหลายส่งข้อมูลอย่างช้านะครับวันที่9ที่10เดี๋ยวไม่ วันที่10วันที่9วันที่10กันยาแล้วก็บัณฑิตวิทยาลัยก็จะเริ่มตรวจวันที่10ถึงวันที่15 16ไม่เกินกันยาแล้วก็เข้าบัณฑิตวิทยาลัยวันที่20นะครับก็เรียนถวายประมาณนี้วันนี้ผมก็จะขอ บรรยายในเรื่องของ การบริหารหลักสูตร
Recording in progress.
การบริหารหลักสูตรและ เทคนิคการให้คำวิทยานิพนธ์ว่า2 ปีกว่า2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยพบปัญหาอะไรบ้างนะครับ เรื่องการบริหารหลักสูตรก็พบปัญหาไม่เยอะมากนะครับเดี๋ยวจะบรรยายเดี๋ยวจะแชร์ต่อไป แล้วก็ เรื่องวิทยานิพนธ์โอ้โหอันนี้ พบปัญหาอยู่ประมาณสัก 6-7 ประเด็นอันนี้เกริ่นให้ก่อนฮะเดี๋ยว เนี่ยทางอาจารย์สังวรอาจารย์สมคิดบอกว่า ดีที่สุดต้องบอกว่า ภายในเดือนสิงหาอันนี้คือดีที่สุดนะครับดีที่สุดภายในเขียนในไลน์ว่าดีที่สุดภายในวันที่31วันที่31สิงหาเนี่ยคือดีที่สุดนะช้าสุดนี่คือวันที่5นะครับเพราะว่ามันล่อแหลมเหลือเกินเพราะว่าต้องแก้อีกประมาณ1อาทิตย์นี่มันใจหายใจคว่ำนะคนที่อัพข้อมูลไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะครับ เหมือนบางทีทำกันถึงเที่ยงคืน เที่ยงคืนตี 1 ตี 2ก็มี ปัญหาวิทยานิพนธ์สำหรับท่านนิสิตเนาะที่ส่งมาตรวจ ปีแรกนะครับปี6 6 5 6 6 6 6แล้วกันนะที่เริ่มตรวจวิทยานิพนธ์เริ่มสอบ ครูบาอาจารย์ส่งวิทยานิพนธ์มา10 เล่มสมมติว่าศูนย์บัณฑิตแห่งหนึ่งอย่างของอาจารย์พระครูโคสิตแล้วกันนครศรีสมมตินครศรี ส่งมาให้ตรวจ10 เล่ม หรือของเชียงรายน้องใหม่ทั้งหลายเช่นเชียงรายที่เพิ่งจัดปริญญาโท พิษณุโลก หรือบางแห่งที่เพิ่งเปิดหลักสูตรปริญญาโทนะครับ พิจิตรอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ยังไม่จบนะครับหมายว่าที่เพิ่งเปิดแต่ว่าเรียนจบเปิดมาหลาย 2 3 4 ปี อันนี้ก็จะมีปัญหาเยอะหน่อยนครไม่ค่อยมีนะเพราะส่งมาแล้วเนี่ยหนึ่งรูปแบบก็ผิดระเบียบวิธีวิจัยไม่ค่อยตรงนะครับเนื้อหาไม่ค่อยเป็นไปตามที่เขียนไว้วัตถุประสงค์ของการวิจัยเนี่ย รวมทั้งหลายๆแห่งนะครับเอาพูดง่ายๆว่าส่งมา10 เล่ม ถูกแก้ไข รูปแบบเนี่ย ครึ่งต่อครึ่งเลย ครึ่งต่อครึ่งหมายว่ารูปแบบไม่ถูกต้องการอ้างอิงไม่ถูกต้องเนี่ย 50% ของที่ส่งมาท่านเลขาก็จะตรวจกองงานก็จะตรวจ แก้ไขเนื้อหาวิทยานิพนธ์เช่นระเบียบวิธีวิจัยไม่ถูกต้องเนื้อหาไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการวิจัย เหตุผลก็คือคณะกรรมการสอบให้คำแนะนำแล้วนิสิต แก้ไขไม่เป็นไปตามคำแนะนำของครูบาอาจารย์สมมตินะรวมทั้งอื่นๆด้วยเนี่ย ก็จะถูกตีกลับไปประมาณ 30% ปีที่แล้ว ปี66เนี่ย ปีนี้ช่วงปี67ดีขึ้นมาหน่อย รูปแบบเนื้อหาเนี่ยก็ยังมีปัญหาอยู่ประมาณสัก 40% นะครับส่วน รูปแบบ 40% ไม่ถูกต้องอ้างอิงไม่ดีคัดลอกอะไรประมาณนี้ส่วนเนื้อหาเนี่ยแก้น้อยลงเหลือสัก 20% เนื้อหาที่ครูบาอาจารย์สอนมาเนี่ยก็มีพูดง่ายว่า ส่งมา10เล่มปีที่แล้วแก้ไข 4-5 เล่มโอ้โห 30-40% นะครับปีนี้แก้ไขประมาณสัก2เล่มโอ้เนื้อหาไม่ได้เนาะปรับปรุงโยมไปทำมาใหม่ท่านไปทำอันนี้มาใหม่อันนี้ผมยัง ขออภัยนะท่านไม่ใช่ผมรังเกียจนะผมยังไม่เซ็นให้จริงๆเพราะว่าเซ็นให้ก็กลัวมาตรฐานของมหาจุฬานี่มันจะหายไปมันจะตกต่ำไปเราก็พูดกันดีๆอย่างเงี้ยแต่ท่านไม่ต้องกลัวนะว่าผมไม่เซ็นให้ผมเซ็นให้ทุกคนเราก็จะบอกให้แต่ว่าขอไปแก้มาหน่อยสักอาทิตย์หนึ่งนะ ถ้าที่มีเวลานิสิตบางคนก็โอ้ยโดนคณบดีแก้อีกแล้วโอ้ยโดนเลขาวงแดงทุกจุดเลยอะไรทำนองเนี้ยนะครับ พอไปอัพข้อมูลขึ้นอัพไม่เป็นอะไรต่างๆเนี่ยปัญหาของมันก็มีเพราะว่า มันจะต้องตรวจสอบได้ ว่าคนนี้จบการศึกษาจากมหาจุฬาจริงๆหน้าอนุมัติมีแล้วจริงๆ เผยแพร่ไปเป็นตามเกณฑ์จริงๆนะครับแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันต้องเป็นมาตรฐานที่กระทรวงกำหนดจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นเหตุให้ ได้เสวนาในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นจากนี้ไปประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับผมก็จะได้พูดถึงตัวการบริหารหลักสูตรเนาะและก็เทคนิคการให้คำวิทยานิพนธ์ว่ายังไงถึงจะตอบกับวัตถุประสงค์ตอบอะไรได้แล้วแก้ไขน้อยที่สุดนะครับนิสิตก็ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมาอันนี้มีเคสหนึ่งนะครับท่านอยู่ที่จังหวัดน่านอันนี้เล่าให้ฟังได้เลยเพราะว่า ท่านเรียน ท่านเป็นคนใต้ นี่ถ้าน่านอยู่ก็ให้รู้ <laughs> ว่าถ้าท่านฟังอยู่นะท่านเป็นคนใต้แล้วก็ตามรักท่านอาจารย์โสพลบัวจันทร์ไปตามไปเรียนที่จังหวัดน่านไปเรียนสาขาพุทธศาสนาจังหวัดน่านปีนี้ขึ้นลงจากใต้นะพัทลุงหรืออะไรเนี่ยขึ้นลงใต้ไปน่านเนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณ5 ปีและปีนี้เป็นปีสุดท้าย แล้วเสร็จแล้วก็วันนั้นวันที่ผมขึ้นไปน่านเพราะผมไปเซ็นหน้าอนุมัติแล้วก็ไปบรรยายพิเศษให้ที่น่านด้วยเนี่ยก็ เซ็นแล้วท่านก็มาไม่ทันท่านก็เขียนไม่ทันอันนี้เรื่องจริงนะครับเสร็จแล้ว ท่านก็ให้ผมไป โทรหาผมว่าอาจารย์จะอยู่ที่ไหนจะอยู่กรุงเทพหรืออยู่วังน้อยหรือจะอยู่ขึ้นมาทางเหนือบ้างเปล่าผมก็บอกอ๋อวันซืนเนาะวันซืน ผมขึ้นไป งานน้ำท่วมไป วันก่อนซืนไปร่วมงานสัมมนาที่จังหวัด สัมมนาวิชาการนานาชาติระดับชาติที่ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาวิทยาเขตเชียงใหม่ไปที่ ไอ ดอยสะเก็ดนะครับของกลุ่มแล้วเสร็จเรียบร้อย ก็มีวิทยาสงฆ์เชียงรายที่ บอกว่ามาเซ็นที่กรุงเทพแต่เนื้อหามันน้อยพอดีวัตถุประสงค์ข้อหนึ่งเนี่ยมันมีอยู่18บรรทัดผมบอกโอ้ไม่ได้ <laughs> มันน้อยไปก็อย่างนี้เซ็นให้ไม่ได้เพราะมันจะเสียเซ็นไปกลัวเขาไม่แก้นะครับเพราะหนักๆนะถ้าเซ็นไปแก้นิดๆหน่อยๆก็จะเซ็นให้ก็เลยบอกว่าไปขอหน่อย จากเชียงรายท่านก็มาขอเซ็นที่เชียงใหม่อันนี้ก็ค่อยยังชั่วหน่อยก็ไม่ไกลมากครับส่วนท่านที่จังหวัด แพร่น่านที่ว่าเนี่ยนะครับผลปรากฏว่าโอ้ยท่าน พอรู้ว่าวันซืนผมไปลงพื้นที่น้ำท่วมที่เชียงรายเนาะร่วมกับคณะสงฆ์เราก็ไปช่วยในการที่จะ ดูแลพัฒนา ผู้ประสบภัยน้ำท่วม ท่านก็บอกว่าอาจารย์ยังอยู่เชียงรายใช่ไหมบอกเอาใช่ถ้างั้นผมขอ ตามไปเซ็นที่เชียงรายได้ไหมท่านก็ขับรถจากให้คนขับรถจากน่านไปหาผมที่เชียงราย4 ชั่วโมงกว่าเพราะว่าฝนตกเยอะมากน้ำก็ท่วมบางจุดนะครับผมก็ลงพื้นที่น้ำท่วมก็ท่านโทรหาผมแล้วกันนัดกันตรงไหนก็เจอตรงนั้นผลปรากฏว่า5 โมงกว่า6 โมงท่านก็ยังมาไม่ถึงเพราะมันทำความเร็วไม่ได้ฝนมันตกน้ำท่วมนะครับแล้วก็เลยไปเจอที่สนามบินผมก็นั่งตรวจนู่นตรวจนี่อะไรต่างๆป้าผมท่านโอ้เขียนไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะผมก็ แนะนำไปติติงนิดหน่อยโอ้อันนี้มันเหนื่อยนิดนึงนะสงสัยผมจะเซ็นให้ท่านไม่ได้ท่านบอกงั้นผมไม่เซ็นละผมไม่จบละผมจะกราบลาท่านละ <laughs> ตามนี้เลยนะครับผมบอกท่านใจเย็นในที่ติติงให้ท่านไปแก้ภายใน7 วัน 5 วันเนี่ยอ้าวไม่เป็นไรท่านอุตส่าห์ผ่าฝนผ่าน้ำตกมาละ ไอ้น้ำท่วมมาละเดี๋ยวผมก็เซ็นให้นะครับท่านก็ดีใจได้คุยกับท่านก็ให้คำแนะนำอย่างนี้เป็นต้นครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคของการทำวิทยานิพนธ์เล่าให้ฟังเพราะฉะนั้นก็จะมีหลายเคสนะครับที่เป็นแบบนี้ก็ไม่อยากให้มันเกิดเคสแบบนี้ เราก็จะได้คุยกันเรื่องนี้โอเคนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ขออนุญาตได้แชร์ข้อมูลว่าเรื่องการบริหารหลักสูตรสำหรับครูบาอาจารย์เลขาบัณฑิตรวมทั้งเจ้าที่นิสิตก็จะได้ฟังไปด้วยเนาะแล้วก็ เรื่องของเทคนิคการให้คำวิทยานิพนธ์ว่าวิทยานิพนธ์แบบไหนที่ จะผ่านฉลุยโดยที่ไม่ต้องแก้นะครับเนื้อหาเพราะว่าโอ้เจอท่านคณบดีเนี่ยหลายคนก็บอกท่านคณบดีท่าน ตรวจทุกเล่ม <laughs> ตรวจทุกเล่ม <laughs> ว่าจะทำยังไงนะครับก็ขออนุญาตแชร์นะครับ เห็น อาจารย์เห็นจอเต็มยัง เห็นจอแล้วเนาะ
เห็นแล้วครับ
โอเคครับ
เห็นชัดเจนท่านเจ้าคุณ
ก็ ครับผมก็การบริหารหลักสูตรและเทคนิคการให้คำวิทยานิพนธ์นะครับในส่วนของผมก็จะพูดประมาณนี้นะครับ เราลองดูก่อนหลักสูตรเนี่ย มันมีคำนิยามอยู่ประมาณสัก 2-3 คำก็คือ 1นิสิตท่านมาเรียนรวมทั้งครูบาอาจารย์เราเรียนเนี่ยเราก็ต้องมีเขาเรียกว่ามีอาจารย์ประจำและอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร หลักสูตรก็หมายถึงว่าหลักสูตรที่สภามหาวิทยาลัยอนุมัติให้เปิดแล้วนะครับ มีอยู่2คนที่ต้องมาเกี่ยวข้อง1อาจารย์ประจำ2อาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร อาจารย์ประจำเนี่ยหมายถึงบุคคลที่ดำรงตำแหน่งอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์ศาสตราจารย์นะครับและตำแหน่งอื่นที่เทียบเท่าในสถาบันอุดมศึกษาแห่งนั้นนะครับ เดี๋ยวโอเค หมายถึงมหาวิทยาลัยเนี่ย ที่กำหนดรวมทั้งองค์กรภายนอกที่ร่วมกัน ผลิตนะครับอาจารย์ประจำหมายถึงอาจารย์ที่มีวุฒิ คุณศึกษาตรงหรือสัมพันธ์กับ หลักสูตรสาขาวิชาที่ เราเรียนเราสอนนะครับ ก็ ที่ได้รับอนุมัติจากสภาให้เห็นชอบมีความรู้ในอันเดียวกันแล้วนะครับอันนี้พูดให้เห็นว่าการที่นิสิตทุกท่านจะมาเรียนเนี่ยท่านก็จะมาเจออาจารย์ประจำเนาะอาจารย์ประจำหลักสูตรที่คอยดูแลท่านซึ่งอาจารย์ ผู้รับผิดชอบหลักสูตรหรืออาจารย์ประจำหลักสูตร มีหน้าที่ในการบริหารอันนี้ครูบาอาจารย์เราเนาะหน้าที่ในการบริหารพัฒนาหลักสูตรและการเรียนการสอนเห็นไหมครับตั้งแต่การวางแผนการควบคุมคุณภาพการติดตามประเมินผลและการพัฒนาหลักสูตร อาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรจะต้องอยู่ประจำหลักสูตรนั้นตลอดระยะเวลาที่จัดการศึกษา โดยจะเป็นผู้รับผิดชอบเกินกว่า1หลักสูตรในเวลาเดียวกันไม่ได้ ยกเว้น หลักสูตรพหุวิทยาการหรือสหวิทยาการให้เป็นอาจารย์ผู้รับผิดชอบได้อีกหลักสูตรหนึ่งในกรณีนี้อาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร สามารถซ้ำได้ไม่เกิน2คน หมายความว่ารับผิดชอบ3คนนะ ต้องไม่ซ้ำกับหลักสูตรไม่เกิน2คนนะครับสำหรับหลักสูตรปริญญาโทปริญญาเอกในสาขาสามารถใช้อาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรชุดเดียวกันได้ ก็เอาพูดง่ายๆว่า เราตั้งหลักสูตรขึ้นมาแล้วเนี่ยอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร3ท่าน อันนี้ไปซ้ำที่อื่นไม่ได้นะครับแต่ว่าเป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรหลายๆหลักสูตรได้อันนี้เป็นข้อตกลงนะครับ หลักสูตร ปรัชญาหลักสูตรอันนี้นิสิตก็จะได้ฟังด้วยนะว่า ปรัชญาของหลักสูตรตามเกณฑ์ของกระทรวง การอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเขาบอกว่า หลักสูตรทั้งปริญญาโทปริญญาเอกมุ่งเน้นการพัฒนา นักวิชาการและนักวิชาชีพที่มีความรู้ความสามารถระดับสูงในสาขาวิชาต่างๆโดย
หมดแล้วครับ
กระบวนการวิจัย
โอ้ ให้
เพื่อ ให้สามารถบุกเบิกแสวงหาความรู้ใหม่ได้อย่างมีอิสระ รวมทั้งมีความสามารถในการสร้างสรรค์จรรโลงความก้าวหน้าทางวิชาการ เชื่อมโยงบูรณาการศาสตร์ต่างๆที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง โดยมีนะครับโดยมีความสัมพันธ์สอดคล้องกับ แผนพัฒนาการศึกษาระดับอุดมศึกษาแห่งชาติ อันนี้ มุ่งปรัชญาอุดมการณ์สามารถหาวิชาชีพที่มีคุณธรรมจรรยาบรรณทางวิชาการวิชาชีพหมายความว่าทุกท่านที่มาเรียนเนาะวันนี้คนมาฟังก็เป็นทั้งครูบาอาจารย์แล้วก็เป็นทั้ง นิสิตปริญญาโทปริญญาเอกเพราะฉะนั้นหมายความว่า มหาวิทยาลัยก็จะต้องจัดให้ท่านเป็นนักวิชาการและนักวิชาชีพ ในระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยคาดหวังว่าให้มีความรู้ความเข้าใจ ในกระบวนการสร้างและประยุกต์ใช้ความรู้ใหม่ เพื่อพัฒนางานและสังคมเกณฑ์ปริญญาโทก็จะระดับหนึ่งนะครับในขณะที่ปริญญาเอกมุ่งความ ให้มีความสามารถในการค้นคว้าวิจัยเพื่อ สร้างสรรค์อันนี้แหละครับโทษเพื่อสร้างสรรค์ ให้ มันเป็นความก้าวหน้าจนไปถึงสร้างนวัตกรรม อันนี้สำคัญนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของตัว ปรัชญาหลักสูตรว่าท้ายที่สุดมหาวิทยาลัยก็ต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถเนาะระดับปริญญาโทประมาณหนึ่งปริญญาเอกเนี่ยสามารถค้นคว้าวิจัยนำไปสู่การสร้างความรู้ใหม่แล้วก็ปรัชญา อันนี้ทุกคนก็ต้องรู้ร่วมกันว่าแต่ละหลักสูตรเนาะครูบาอาจารย์ก็ต้องเป็นไปตาม ปรัชญาหลักสูตรว่าเราอยากจะสร้างลูกศิษย์ให้เราเป็นผู้มีความรู้ท่านที่เข้ามาเรียนนิสิตที่เป็นที่นี่ก็ให้มีความรู้ประยุกต์ใช้ในการสังคมแล้วก็ถ้าปริญญาเอกก็จะเข้มข้นมากนะครับเพื่อสร้างสรรค์องค์ความรู้และก็นวัตกรรม โครงสร้างหลักสูตร ท่านที่มาเรียนวิทยานิพนธ์ระดับปริญญาโทก็จะมีแบบ2มี2แบบนะไม่น้อยกว่า30 หน่วยกิตคือ1แบบวิชาการ เน้นการเรียนรู้ทำวิจัยทำวิทยานิพนธ์เห็นไหมครับ ซึ่งมหาจุฬาส่วนใหญ่เราจะเป็นแบบนี้คือแผนหนึ่งเป็นแบบวิชาการเน้นความรู้ทำวิจัย โดยสร้างองค์ความรู้ในศาสตร์วิชาต่างๆ พุทธศาสนาปรัชญาพุทธบริหารการศึกษาพุทธจิตวิทยารัฐศาสตร์รัฐประศาสนศาสตร์การจัดการเชิงพุทธภาษาอังกฤษภาษาไทย การสอนภาษาการสอนสังคม การสอนภาษาไทยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทั่วที่เรามีนะครับ สังกัด สัดส่วนของหน่วยกิตการทำวิจัยเป็นไปตามที่มหาวิทยาลัยกำหนด โดยส่วนใหญ่ก็จะเรียนประมาณ 24 หน่วยกิตนะครับ แล้วก็ วิทยานิพนธ์อีก 12 หน่วยกิตคือการทำความรู้ ซึ่งวันนี้เราจะให้น้ำหนักไปที่ การทำวิทยานิพนธ์ 12 หน่วยกิตเป็นหลักนะเพราะว่าเทคนิคการให้คำวิทยานิพนธ์เนี่ย 12 หน่วยกิตถือว่าเป็นมาตรฐานความรู้ 24 หน่วยกิตครูบาอาจารย์เรียนสอนในหลักสูตรต่างๆ ทั่วประเทศไม่ค่อยมีปัญหา เพราะว่าหลักสูตรก็ได้รับอนุมัติครูบาอาจารย์ก็เป็นนะส่วนแผน 2 แบบวิชาชีพก็คือศึกษารายวิชาค้นคว้าอิสระ ประยุกต์ใช้ความรู้วิชาชีพโดยไม่ต้องทำวิทยานิพนธ์ให้มีศึกษาค้นคว้าอิสระไม่น้อยกว่า 3 หน่วยกิตและไม่เกิน 6 หน่วยกิต อันนี้ก็เป็นแบบวิชาชีพก็คือ เรียนเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่า จะ ไม่ทำวิทยานิพนธ์เยอะ ของเราก็